เอาละครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Crasher Nirvana นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมมือถือแนว MMO นะครับ ซึ่งก็เปิดใหม่เลยนะบนสโตร์ไทยเรานะครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้เป็นแนว MMO แบบว่าพิมพ์นิยมเลยนะครับผมภาพก็สวยในระดับหนึ่งนะครับ ใครที่ชอบแบบแนวความสบายมีแบบ auto อะไรเงี้ยนะครับเกมนี้ตอบโจทย์แน่นอน ส่วนใครที่ไม่ชอบแนว auto แบบเล่นสบายๆ คุณข้ามเกมนี้ไปซะนะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูบรรยากาศนะครับ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้นะครับของเอเชียนะครับ27 เซิร์ฟเวอร์นะแล้วก็มีอเมริกาด้วยนะครับแต่ว่าเราต้องกดเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็มีในส่วนของยุโรปนะครับผมแนะนำว่าให้ต่อเป็นของเอเชียนะครับผมก็ ผมจะอยู่ที่เอเชีย 27 นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเลือก 26 ก่อนแล้วกันนะครับไปดูในส่วนของสายอาชีพนะครับว่ามันมีสายอะไรบ้างนะครับกด enter ตรงนี้เข้ามาสำหรับสายอาชีพนะครับก็จะมีตามนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่สายแรกก็จะเป็นเซนอันนี้เลยนะครับผมมี 1 2 3 4 5 6 7 นะครับมี 7 สายนะที่จะให้เราได้เลือกเข้าไปเล่นก่อนนะครับส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นสายที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะครับซึ่งมันเขียนว่า new เนาะน่าจะเป็น patch ต่อไปนะครับที่มันจะเพิ่มนะฮะตัวละครแต่ละตัวเนี่ยสามารถที่จะดูในส่วนของชุดพวกนี้ได้ด้วยนะครับเหมือนเป็นการเปลี่ยนชุดอะ costume อะไรของเขานะฮะแล้วก็มีในส่วนอ่ะสายต่อมาครับเป็น Archer ครับผมนี่ดูชุดหน่อยละกัน นี่ครับประมาณนี้ ปึ๊บ ก็เท่อยู่นะครับสายต่อไปอันนี้ครับมันอ่านว่าอะไรเนี่ยเคซิติหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับผมนี่ฮะเป็นแบบหลวงจีนมาเลยครับตัวแรกตัวนี้นะแล้วก็พอเปลี่ยนชุดไปก็ค่อนข้างดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมสายต่อไปครับเป็นดาบมาครับ Swordsman นั่นเองครับผมนี่ประมาณนี้ฮะ ออกแนวแบบเป็นชุดเกาหลีเกาหลีหน่อยเนาะชุดนี้นะครับผม โอเคสายต่อไปครับนี่ถือร่มมาเลยนะครับอันนี้อ่านว่ากูมิโฮนะครับผมชื่อสายเขานะครับประมาณนี้นะนี่เอ้ยผมชอบตัวนี้ว่ะน่ารักดีนะครับโอเคสายสุดท้ายเลยนะครับก็ถือเป็นทวนเลยนะครับผมอาชีพ fighter นะครับนี่มีเปลี่ยนชุดได้ด้วยครับตามนี้เลยนะ พวกเพศเนี่ยนะครับมันจะล็อกไว้นะก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าใครอยากเล่นตัวผู้ชายหรือว่าตัวผู้หญิงนะครับก็อาจจะต้องเลือกเป็นสายนั้นๆไปนะครับประมาณนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็กดตั้งชื่อแล้วก็กด create ตัวละครเข้าไปเล่นได้เลยนะครับตัวเกมมาเล่นง่ายมากทุกคนกดสตาร์ทครั้งเดียวจบนะครับแล้วมันก็จะวิ่งเก็บ quest ให้เราอัตโนมัติเลยนะฮะเรียกว่าง่ายจริงๆเดี๋ยวผมจะกลับมาที่ตัวละครตัวเดิมผมนะที่เซิร์ฟ27นะครับเซิร์ฟนี้โอเคกด enter ไปดูบรรยากาศด้านในเลยดีกว่าครับโอเคเข้ามาด้านในตัวเกมแล้วนะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมภาพเกมก็ไม่ได้ขี้เหร่นะก็พอได้อยู่นะครับผมทีนี้เนี่ยตัวเกมเขาก็จะมี quest ตรงนี้ครับเห็นไหมเราสามารถกดเลือกได้เลยครับว่าจะเป็น quest main quest หรือว่าจะเป็นแบบ quest ที่เก็บ XP ได้นะครับมี quest เปลี่ยนคลาสด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะมันจะเปลี่ยนตอนเลเวล 110 นะครับเนี่ยที่มันเขียนอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับที่วิ่งปะปนกันไปกับเรานะครับนี่ในส่วนของหน้าจอเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้สักระยะหนึ่งนะครับตัวเกมมันจะไม่ยืนอยู่นิ่งให้นะมันจะทำการแบบว่าเก็บ quest เก็บอะไรให้เรานะครับเหมือนอย่างเงี้ยที่มันเก็บอยู่นะตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือผมแบบไม่ได้กดอะไรเลยนะครับมันก็เก็บให้อัตโนมัตินะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมทีนี้ก็เราก็กดเคลมไปนะครับนี่แล้วก็กดเคลมไปต่อนะครับก็เล่นไปเรื่อยครับเนี่ยเลเวลก็จะ up ขึ้น up ขึ้นแบบนี้เลยนะครับโคตรชิลอ่ะบอกเลยเกมเนี้ยนี่ฮะ เป็นไงชิลจัดนะครับผมและเล่นง่ายมากๆด้วยนะครับแล้วก็เมนูตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้มีเท่านี้นะเรากดขยายขึ้นมานะครับเนี่ยมันจะมีเพียบเลยเห็นไหมตรงนี้นะครับอะไรที่มันเป็นจุดแดงๆนะครับลองกดเข้าไปเช็คดูนะครับผมว่ามันจะมีของมาแจกนู่นนี่นั่นนะครับก็เรื่องเยอะเหมือนกันนะครับอย่างเช่น login reward อันนี้นะครับเนี่ยกดเข้ามามันก็จะมีของต่างๆนะครับเนี่ยให้เรามากดรับเคลมได้เห็นไหมกดรับไปแล้วก็กดใช้หรือว่าอะไรไปอย่างนี้ครับ มีในส่วนของ level pack ด้วยนะครับแจกเป็นแบบเลเวลเลยนะครับเลเวลเราอัพเท่าไหร่มันก็จะแจกของตามนั้นเห็นไหมฮะมากดรับไปเลยครับนี่ โอเคนะครับแล้วก็มีในส่วนของนี่ครับการเช็คอินนะครับนี่ตรงนี้ ก็ลองมาดูนะเนี่ยเช็คอินรายวันนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็น online reward นะครับผมตรงนี้เราออนไลน์ไปกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดมันครบตามที่ตัวเกมเขากำหนดนะครับเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะนะตรงนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้เลเวล105แล้วครับเนี่ยของต่างๆที่เราใช้ได้แล้วก็กดใช้ได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับตัวเกมมันอาจจะดูแบบหนืดๆหน่อยนะฮะเพราะว่าณตรงนี้ผมเปิดเกมแบบหลายเกมมากๆนะครับมันก็เลยดูเหมือนหนืดๆหน่อยนิดนึงนะฮะบอทอยู่เกมอื่นๆด้วยนะครับ ส่วนต่อมานะครับเราลองขยายตรงนี้ขึ้นมาดูฮะนี่ครับจะมีเมนูอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็จะมีเมนูร้านค้านะครับมีเมนู clan นะครับเมนูการ add เพื่อนแล้วก็เมนูความสำเร็จนะครับachievement ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะแล้วก็กดเข้ามาดูได้นะครับในส่วนของเมนูความสำเร็จกดรับของรางวัลนะครับนี่ตามนี้เหมือนกันนะครับทำอะไรสำเร็จแล้วนะครับก็มารับให้เรียบร้อยนะครับในนี้เลยนะมีในส่วนของตรงนี้ด้วยฮะเนี่ยตัวละครนะครับมีในส่วนของฉายาเห็นไหมครับ นี่ฉายานะครับก็สามารถเปลี่ยนฉายาได้นะครับผมมี skin นะครับ skin ก็มีเหมือนกันนี่มาดูตรงนี้นะเห็นป่ะมีชุดอะไรเยอะแยะมากมายแล้วครับดูครับ นี่เป็นไงฮะ ชุดจะเยอะกว่าตอนที่เราเข้ามาตอนแรกเฮ้ยมีชุดดำน้ำด้วยเหรอวะ เอาเรื่องว่ะ โอเคฮะ มีหลายชุดเหลือเกินนะครับผมเสร็จแล้วนี้ ปึ๊บ ชุดอื่นเราได้เปล่านี่โอเคชุดนี้ก็เท่เหมือนกันนะ ดูดิมีเยอะเหมือนกันนะครับในส่วนของชุดอะแล้วก็มีพวกอาวุธอะไรต่างๆด้วยครับนี่ฮะ อาวุธก็เปลี่ยนดูได้ครับนี่ตามนี้เลยเห็นไหม นะครับผมแล้วก็นี่ครับมีอันอื่นๆด้วยฮะ อันนี้น่าจะเป็นประดับอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อประดับหลังใช่ๆครับประดับหลัง นี่ อวตารนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกเนี่ยกรอบรูปกรอบอะไรของเรานะครับผมเนี่ยมี bubble มีอะไรพวกนี้นะครับเพียบเลยนะลองมาดูแล้วกันนะครับลองมาดูในส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับนี่นะฮะก็จะบอกนะครับว่าตัวละครเราใส่อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มีของอะไรอยู่บ้างในกระเป๋านะครับประมาณนี้เลยนะส่วนต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็นเมนู skill นะครับจากที่ผมกดเข้ามาดูเนี่ยตัวเมนู skill เนี่ยยังไม่เห็นว่ามันจะมีให้อัพนะครับไม่รู้ว่ามันจะมีให้อัพ skill ด้วยหรือเปล่าก็จะแบ่งเป็น skill active นะครับ passive ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นอันนี้ครับมาดูหน่อยนะฮะก็จะเป็นพวกแบบอาวุธอีกอันนึงนะครับที่จะถ้าเกิดว่าเรามีเนี่ยมันก็จะเพิ่มความสามารถให้กับเรานะครับสามารถที่จะอัปเกรดมันได้ด้วยนะครับผม โอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นอันนี้ครับการบอกว่าอัปเกรดพวกอาวุธต่างๆนะครับผมตีบวกมาได้เนี่ยอย่างเงี้ยครับ อัพใส่เข้าไปโอเคนี่ครับเห็นไหมตีบวกได้แล้วบวก1บวก2บวก3อะไรก็ว่าไปครับต้องเพิ่มอันนี้นะไอ้แต้มตรงนี้เข้าไปเนี่ยด้านบนนะครับถ้าเกิดว่าเรามีแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับผม นี่ชิวๆนะฮะแล้วก็สามารถที่จะใส่ gem ได้นะครับนี่ถ้าเกิดว่าเรามี gem แล้วก็ใส่ไปนี่เห็นไหมฮะเพิ่มความสามารถให้กับอาวุธของเรานะครับประมาณนี้ เมนูต่อมาก็จะมีนี่ครับมีการ awake ด้วยนะครับผมเป็นตัวละครแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเรามีของตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ อัพได้แบบนี้ครับผมนี่เห็นไหมกดอัพไปเลยหรือว่ากดคลิกทีเดียวก็เลยก็ได้นะครับผมเนี่ย กดคลิกตรงนี้นะครับมันก็จะอัพให้ทีเดียวเลยนะครับ โอเคโอ้อัพก็จะกระจายมากฮะดู BP ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โอเคต่อไปนะครับก็จะมีในส่วนของเมนู rune นะครับแล้วก็มีในส่วนของการเปลี่ยนคลาสอะไรต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าต้องเล่นให้มันถึงตามเลเวลที่มันกำหนดก่อนนะครับแล้วมันก็จะทำการเปลี่ยนคลาสอะไรไปเนี่ยอย่างที่มันบอกนะตอนนี้นะครับว่าคุณจะต้องเลเวล110นะครับถ้าเกิดว่าคุณจะไปต่อในส่วนของ main quest นะครับคุณก็ต้องมาเก็บเนี่ยอย่างนี้ครับ EXP เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้มันถึงเลเวล110นะฮะประมาณนี้นะครับ ส่วนเมนูอื่นๆก็ไม่น่ามีแล้วล่ะนะครับก็จะมีประมาณนี้ที่ผมมาให้ดูก่อนนะครับส่วนด้านบนนะครับอันไหนที่มันขึ้นจุดแดงๆตามที่ผมเคยแจ้งไปนะครับก็ลองกดเข้าไปดูเพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีของอะไรเงี้ยนะครับให้เรามากดรับแบบฟรีๆได้นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับเนี่ยกดเข้ามาดูมันเป็นการแจ้งเตือนนะว่าคุณจะสามารถอัพนู่นนี่นั่นได้นะครับเนี่ยกดเข้าไปเป็นการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับเห็นไหมมันก็จะพาเราเข้ามานะครับเป็นช่องทางลัดนะก็จะมีในส่วนของสัตว์ขี่ด้วยนะครับสัตว์ขี่ไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ ลองกดเข้ามาดูครับเนี่ยมีหลายตัวมากๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยไอ้พวกสัตว์ขี่อ่ะ นี่มีหมูด้วยนะครับ นี่โอ้ยมีแมวด้วยอ่ะ อันนี้ม้าตัวนี้โอเคเลยนะ นี่ครับโอ้นี่เท่ๆหลายอย่างนะครับไอตัวเมื่อกี้นี่รู้สึกว่าสามารถเติมเงินแล้วก็สามารถได้มานะ โอเคครับก็หลายส่วนเลยนะครับแล้วก็มีรวมถึงปีกด้วยนะครับนี่ปีกก็มาดูได้นะครับตัวอย่างปีกตรงนี้เห็นไหม ปีกสวยๆนะครับเยอะแยะมากมายแล้วก็ไอตัวปีกหรือว่าตัวสัตว์ขี่เมื่อกี้นะครับมันจะสามารถช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราได้ด้วย นี่ฮะเห็นไหมครับ เอาเรื่องนี่ครับเพียบนะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงก็เนี่ยอันนี้คือตัวฟรีที่ผมได้มานะครับสามารถอัพได้นะอัปเกรดแบบนี้เห็นไหมครับ มาดูหน่อยดิมีตัวไหนบ้างนะครับนี่มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่ครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่าบรรยากาศคร่าวๆและการในส่วนของตัวเกมนะครับใครสนใจลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันผิดพลาดตรงไหนนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ก่อนจากกันไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับตัวเมนูเกมนะครับระบบเกมต่างๆยังไม่ได้มีเท่านี้อันนี้ผมให้ดูแบบคร่าวๆเฉยๆนะครับผมไว้เดี๋ยวมาค่อยมาเจอกันใหม่แล้วกันนะครับไปละสวัสดีทุกคนครับ